ตื่นมาก่อน พวกคุณเคยไปเที่ยวที่หลุยเซียนากันไหมใช่แล้วถ้าพวกคุณยังไม่เคยไปกันแล้วก็ ใช่ ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เพราะผมได้มีโอกาสไปเที่ยวที่หลุยเซียนาเป็นครั้งแรก โดยมีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ที่หลุยเซียนามาแล้ว 1,000 ชั่วโมง เอาล่ะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่า yeah เอาล่ะ ผมเชื่อในอำเภอ <laughs> ผู้เรามากับผู้มีประสบการณ์
ใช่ โอ้
อ่ะโดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอ
โอ้หมอก
เฮ้ยปกติในหลุยเซียนาหมอกมันก็เยอะอย่างนี้แหละ
ตายเออมันจะมีอันนี้แบบหมอกหมอกเนี่ยเรายังยิ้มได้มันจะมีหมอกฝนตก
หมอกแล้วฝนตก
มีพายุเข้าแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย
เออใช่ผมมันเห็นมันมีบอสใหม่มานี่จระเข้ใช่ป่ะ
อ่าน ใช่จระเข้สุ่มเป็นบางแมปเท่านั้นมาเฉพาะตอนฝนตกด้วย
เชี่ย เชี่ย เหมือนได้เป็นบ้า
ใช่
จุดสี่ห้า
แต่ตาที่แล้วผมแม่งก็ท้องฟ้าแจ่มใส มันจะเป็นอารมณ์เหมือนหมอกอย่างเงี้ยแหละครับแต่หมอกมันจะแบบมีพายุหน่อยรัดจอจะเกิด
เอาว่ะแม่งพาทัวร์หลุยเซียนา
ใช่ พา
ครับคุณเพิ่มพาผมทัวร์หลุยเซียนานะฮะ อยากรู้จังเลยว่าประเทศและเขตนี้เขาเป็นยังไง
ใช่ ชีวิตที่นี่มันช่างแสนโหดร้าย
คน คนที่นี่เป็นมิตรไหม
ขนาดสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนยังไม่เป็นมิตรเลยอาจารย์
โอเคเข้าใจละ
วันก่อนผมเดินกับคุณบอสอะกัปตันบอสอะอยู่ๆผมก็โดนต้นไม้กินคนอะดึงเข้าไปวับ หายไปเลยอะ
ชีต ทำไมหลุยเซียนามันอันตรายอย่างวะ เขา
เอา
คนพื้นเมืองเขาค่อนข้างเป็นมิตรนะ
แน่นอนครับคนพื้นเมืองเราเป็นคนที่มีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเป็นอย่างดี แม้ว่าจะหยิบหาเหวอะไรมาก็ตายได้เหมือนกันหมด ผมเคยโดนแม้กระทั่งตะเกียงกระแทกหัวแตกมาแล้วทั้งๆที่ damage แม่งมีแค่หนึ่งอะ
เฮ้ย ผมอยากเป็นอาวุธได้ในหลุยเซียนา
ไอ้ตายหลังจากตานั้นผมแทบจะอยากดูดบุหรี่เลยทางนั้นนะเขาทำงานกันอยู่เขากำลังเก็บ
อ๋อแล้วป้าที่อยู่บนนั้นล่ะครับ
เอ้ย
อ้าวโอเคป้าเขาวูบไปแล้วเหรอ
เอ้ย ไหนป้าครับผมไม่เห็นเลย
โอเค เฮ้ย
ผมจำได้ว่าในนี้มีคลังอาวุธซ่อนอยู่
เข้าใจละ โก้
เอาละ
ว้าวโอ้โห ผู้รู้ทิศรู้ทาง
แน่ตายมันเป็นสิ่งที่เราเกิด100 ครั้งมันก็จะอยู่ตรงนี้100 ครั้ง
ว้าว ดีดีจังแล้วที่มากับผู้เชี่ยวชาญ
ตาย มีสามทางอยากให้ไปไหนดีครับมีไป ฐานทัพ ฐานทัพคามิก โรงงานไอรอนแล้วก็ โรงงานก่ออิฐแบทเล่กับคาเวิร์น
ดูจากการคำนวณทิศทางของผมแล้วเนี่ยเราน่าจะต้องไปทางป้อมปราการนะครับ
ครับทราบ ผมจะพาคุณไป
โอ้โหเสียงที่หลุยเซียนาก็เป็นอย่างนี้
เวลาตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็จะไม่มีไก่เราจะมีเสียงกระสุน.22.48 .38
โอเค
caliber ลอยเต็มฟ้า
เสียงค่อนข้างใกล้พอตัวเลยนะ
ถูกต้องฮะให้ผมเดาอยู่ข้างหน้าเรานี่เองไอออนเวิร์กและบอสน่าจะอยู่นั่นนั่นหมายความว่า
ได้เวลาแล้วเหรอ
เราอาจจะต้องไปทักทายชนพื้นเมืองกับปืนของเราในมือ
เชี่ยการทักทายแบบหลุยเซียนา
ที่นี่เรา ไม่ค่อยทักทายกันด้วยภาษาเท่าไหร่ ยกเว้นบางคน
เราไปทักทายเขาหน่อยครับ
เสียงผมนึกว่าเสียงอะไร เอ้ย เสียงม้าร้องฝั่งนู้นครับเหมือนมีคนจะไปเตะม้า ที่หลุยเซียนอ้าวอ้าว
ผมว่าที่หลุยเซียนาคนมาท่องเที่ยวไม่ใช่มีแค่เราสองคนนะครับ น่าจะมีหลายคนเลย
เอ้ยเอ้ย ผมได้ยินเสียง
เข้าใจแล้วเดี๋ยวผมนำผมดูฝั่งนี้ให้
เสียงมาจากข้างหลังครับเสียงมาจากข้างหลัง เตรียมตัวครับมาเที่ยวหลุยเซียนาครั้งแรกมันก็จะเสียวๆหน่อยเลย
โอเคครับการทักทายแบบหลุยเซียนาเขาต้องแบบค่อยๆเดินไปอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับตะกี้ผมตกใจ มัน จะบอกว่าเป็นมิตรไหมมัน ก็เป็นมิตรแหละครับ เสียงอยู่ข้างหน้าเราเลยครับ
ครับ
นั่นคือคนพื้นเมือง ที่มาพร้อมกับกระสุน
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับมันวิ่งไปทางอีครับผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับ
รับทราบผมรับทราบรับทราบผมเห็นแล้ว
โอ้ยคือเขาชาวหลุยเซียนาเขาวิ่งจ็อกกิ้งกันตอนเช้าเลยเนี่ย
แน่นอนครับแน่นอนเฮ้ยวาร์ปวาร์ปครับเซิร์ฟวาร์ปครับ
แย่แล้วครับหลุยเซียนามีการวาร์ปได้ด้วยเหรอ
หลุย หลุยเซียนาขอบเขตเวลาไม่คงที่ครับตะกี้ผมเล็งหัวแล้วอะผมมาอีกทีผมอยู่ข้างล่างแล้ว
อ่าคนท่องเที่ยวเมื่อกี้เขาวิ่งไปไหนแล้ว
อ๋อไม่รู้ว่า ที่นี่เวลาของหลุยเซียนามันไม่ค่อยตรงกับที่อื่นบางทีเราเดินเดินอยู่เราอาจจะวาร์ปไปนู่นเลยลงน้ำไปเลยรู้ตัวอีกทีก็นอนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เข้าใจละ
เสียงอยู่ขวามือข้างหลังครับข้างหลัง มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ยิงหนึ่งนัดครับหนึ่งนัดเจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับ
ปัดเลยครับปัดเลย อย่าให้คนพื้นเมืองหลุยเซียนาวิ่งหนี ตายครับ
อ้าวเชิดตื่นมาก่อน ช่วยด้วย ทำไมคนชาวหลุยเซียน่าด่าซาเวจจังวะ
โอ้ เป็นวันธรรมดาของหลุยเซียนา มันก็จะประมาณนี้แหละครับ
โอ้ยชาวลุยเซียน่าเขาทักทายด้วย
สู้
จุดสามเปกกันเหรอ
เขาเดินเจอหน้ากันเขาไม่ say hi hello เขา say ปังปังปังแน่นอน